ชื่อเล่นชื่อติ่งจ้า ชื่อจริงชื่อทองย้อยจ้า เมื่อก่อนไปสวนเนี่ยจะขี่รถคันนี้แหละไป อยู่มาประมาณสักต้นต้นปีอ่ะ มันปวดเข่าลงรถเนี่ย มันก็เส้นมันพลิกหรือยังไงเนี่ย มันแป๊บเลยเดินไม่ได้เลยแทบจะคลานพับเพียบก็ไม่ได้นะ ขี่รถก็ไม่ได้ เดินต้องถือไม้เท้า ข้างเนี้ย ปวดข้างเดียวพอดีข้างให้มา
ก็คือกินมาประมาณ
3 เดือนค่ะ
ตอนที่กินยาตัวนั้นอย่างเดียวดีขึ้นไหมฮะ
ก็รู้สึกว่ามันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ แต่มันก็ยังเจ็บอยู่เดี๋ยวนี้พอกินตัวนี้เข้าไปมันรู้สึกว่ามันดี ประมาณอาทิตย์หนึ่ง นั่งพับเพียบได้ ขี่รถจักรยานไปสวนประมาณ ไปกลับ2 กิโล ไปกิโลมากิโลทุกวัน ฉันว่าดี ฉันเห็นป้าใหญ่แกลุกได้แกนอนติดเตียงนะ ป้าใหญ่น่ะ ก็เอามาให้ดูเขาถ่ายรูปให้ดูเห็นไหมป้าใหญ่เดินได้ลุกนั่งได้ เออ ก็ดีก็สั่งกินมันเนาะของดี <laughs> จ้ะไม่แพงนะ
แล้วคิดว่ามันแพงไหม
ไม่แพงได้ ฉันก็ว่าดีอ่ะ <laughs>